สวัสดีครับ วันนี้พบกับเกม Bleach กันอีกครั้งนะครับ กับผม Mr.K วันนี้ผมจะมารีวิวกาชาใหม่นะครับ ที่จะมาวันนี้เลย โอเค ไปเริ่มกันเลยละกัน ซึ่งกาชานี้เป็นกาชาตัวละครเก่านะ แต่กลับมาใหม่ มันก็คือกาชานี้เลยครับ กาชาของ The Bleach อ่ะ Bleach The Movie 1 นั่นเอง ซึ่งถ้าเป็นภาษาไทยก็ชื่อตอนว่า Bleach The Movie ความทรงจำแห่งผู้ไร้ตัวตนนะครับ อันนี้คือชื่อตอนแบบเป็นภาษาไทยนะ ก็ไปหา search หาดูกันได้ ซึ่งจะประกอบด้วยตัวละครหลัก 3 ตัวเลยนะครับ ที่อยู่ใน Bleach The Movie ภาคหนึ่งก็มีอิจิโกะ แล้วก็เซนนะ แล้วก็แกนเรียวครับ คือเป็นตัวร้าย ฝั่งขวามือเลย หัวขาวคือเป็นตัวร้ายแกนเรียว กาชานี้ก็จะมาวันนี้นะครับ กาชานี้จะแบ่งออกเป็น 4 กาชาย่อยนะครับ เริ่มจากกาชาแรกเลย กาชาแรกมาวันนี้เลย จบวันที่ 24 นะ เปิด 10 ครั้งก็จะแถมเพชรสีสีที่สำหรับอัพเลเวล 200 ครับ อย่างละ 20 นะทุกสีเลย กาชานี้ก็จะประกอบด้วย ตัวแรกเลยนะครับ เซนนะนะครับ เซนนะตัวนี้ผม จะว่าไงเดียวผมไม่รู้เลยนะว่าไอ้เจ้าตัวละคร 3 ตัวของ The Movie เนี่ยเก่งไม่เก่ง เพราะช่วงที่มันมาใหม่ๆอ่ะ ช่วงนั้นผมเลิกเล่นไปเดือนหนึ่งครับ ผมเลยไม่รู้เลยว่าไอ้3ตัวเนี้ยมันเก่งหรือเปล่า แต่ก็จะมารีวิวค่าพลังกันเลยแล้วกัน ก็ค่าพลังครับ พลังโจมตี skill อยู่ที่ 741 skill killer ครับ โจมตี Hollow แรงขึ้น skill ติดตัวครับ หรือ skill link คือลดเวลา cooldown ของ skill ลงครับ 12%แล้วก็มี ability นะครับ คือการสถานะ slow ด้วย ก็ ค่าพลังก็ถือว่าพอใช้ได้นะ กลางๆอยู่ ก็ตัวต่อไปครับ การเรียวครับ ตัวนี้เป็นตัวร้ายนะของ The Movie ภาคหนึ่ง ตัวนี้เป็นสายตีธรรมดานะครับ พลังโจมตีธรรมดาอยู่ที่ 765 skill killer ครับ โจมตียมทูตแรงขึ้น skill ติดตัวครับ เพิ่มพลังโจมตีของ skill ครับ 20%ไอ้เจ้านี่ผมรู้สึกเห็นแวบๆว่ามันมี skill ที่เป็นดาบหมุนรอบๆตัวครับ ซึ่งมันเป็นผลดีมากเลยนะสำหรับสายตีธรรมดา เพราะทำให้ศัตรูไม่สามารถเข้าใกล้เราได้เลยเวลาเราตีธรรมดา ถือเป็นตัวหนึ่งเลยนะที่เป็นสายตีธรรมดาที่พอใช้ได้เลย ต่อไปครับอีจิโก อีจิโกร่างนี้พลังโจมตี skill ครับอยู่ที่ 745 skill killer ครับโจมตี Hollow แรงขึ้น skill ติดตัวครับลดเวลา cooldown ของ skill ลง 14% skill link หรือ skill ติดตัวเนี่ยค่อนข้างดีนะ ลดเวลา cooldown ตั้ง 14%อิจิโกะร่างนี้เป็นร่างที่เป็น tag team กับเซนนะนะครับ แต่ในรูปเนี่ยจะเป็นรูปของอิจิโกะตัวเดียว แต่เวลาใช้ skill ท่าไม้ตาย จะมีเซนนะออกมาช่วยสู้ด้วยนะ ก็ต่อไปครับเป็นตัวละครที่ย่อยๆแล้วสำหรับกาชาในวันแรกก็คือเคียวราคุครับเคียวราคุร่างนี้ผมว่ามันค่อนข้างกากนะเพราะค่าพลังเนี่ยยังไม่ถึง700เลยพลังโจมตีธรรมดาครับอยู่ที่674 skill killer ครับโจมตีเอสปาดาแรงขึ้นแต่ครับ skill ติดตัวหรือ skill link เนี่ยของดีเลย เพิ่มพลังโจมตีธรรมดาครับ 25% ถือว่ามีดีที่ skill link นะครับ ต่อไปครับชื่ออะไรนะ ซึเซนบากิครับที่เป็นดาบของซุยฟงนั่นเองพลังโจมตีครับพลังโจมตีธรรมดาอยู่ที่674เท่ากันเลยไหมเนี่ยเท่ากันเลยนี่นะ skill killer ครับโจมตียมทูแรงขึ้น skill ติดตัวครับอันนี้ จะว่าดีไหมเนี่ยเพิ่มอัตราการหลบหลีกครับ 15% ไอ้ skill link เพิ่มอัตราการหลบหลีกเนี่ยเป็น skill link ที่ไม่ค่อยได้ใช้กันเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เจ้านี่ถือว่ากากก็ได้เลยนะเพราะ skill link ค่อนข้างห่วยแตก ต่อไปครับมาชิโร่ครับมาชิโร่พลังโจมตีธรรมดาครับ687โอ้หลังๆนี่มีแต่สายตีธรรมดาฮะ skill killer ครับโจมตีอลันคาแรงขึ้น skill ติดตัวครับโอ้อันที่ดีนะลดเวลาลด damage ครับที่ได้รับ 20% ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลยนะที่ skill link หรือ skill ติดตัวค่อนข้างดีเลยโอเคกาชาในวันแรกก็มีประมาณนี้แหละครับซึ่งถ้าให้ผมพูดนะว่าตัวไหนเก่งไม่เก่ง ผมว่าไอ้3ตัวละครที่เป็นใน The Movie เนี่ยมีไว้ก็ดีนะถ้าเปิดได้มีไว้ก็ดีส่วนไอ้3ตัวหลังเนี่ย มันเป็นตัวที่เอาไว้ใส่ skill link ทั้งหมดเลยนะเอามาเล่นเองก็ท่าทางจะอ่อน ยิ่งไอ้ที่เป็นดาบของซุยฟงเนี่ยผมให้กากเลยนะ ประมาณนี้แหละการรีวิวคร่าวๆนะ <laughs> เพราะไอ้3ตัวของ The Movie เนี่ยมันผมไม่รู้เลยนะว่ามันเก่งไม่เก่งแล้วก็ไม่เคยเห็นคนใครใช้เลยด้วยซ้ำโอเคครับต่อไปคือกาชาของเซนนะเพียวๆเลยนะมาวันที่24ครับจบวันที่27ก็เริ่มจากเซนนะนะครับตัวแรกก็ผ่านไป แล้วก็โยรุอิจิโอ้โหตัวนี้อยู่แทบทุกจากาชาเลยครับกาชา The Movie มาบ่อยจัดๆเลยโยรุอิจิร่างนี้พลังโจมตี skill ครับอยู่ที่688 skill killer ครับโจมตีอลันคาแรงขึ้นครับ skill ติดตัวครับอันนี้ของดีของเด็ดคือเพิ่มพลังโจมตี skill ครับ 25% ดีนะ skill link ดีมากครับตัวเนี้ยต่อไปครับ ตัวนี้ชื่ออิซาเนะครับรองหัวหน้าหน่วยที่4ครับ พลังโจมตีทั้งสองสายนี่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลยนะพลังโจมตีธรรมดาครับมีมากกว่าคือ657ครับ skill killer ครับอยู่ที่ skill killer โจมตี Hollow แรงขึ้นครับชักเพี้ยนแล้ว แล้วก็ skill ติดตัวครับเมื่อจบด่านครับจะเพิ่มเลือดครับ 25% ค่อนข้างจะไม่ค่อยจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะยิ่ง skill link เนี่ย ก็สรุปนะครับกาชาของเซนนะก็มีเซนนะเนี่ยที่ดูหน้าได้เลยเพราะมันเป็นตัว The Movie ด้วยหน้าสะสม ส่วนโยรุอิจิตัวนี้ก็ค่อนข้างใช้ได้นะ skill link แหลมมากส่วนไอ้เจ้านี่ผมว่าให้อ่อนที่สุดเลยครับในกาชาของเซนนะกาชานี้ โอเคเหลืออีก2กาชาก็ต่อไปครับ เป็นกาชาอิจิโกะครับอิจิโกะของ The Movie ภาคที่1ก็ตัวแรกเลยอิจิโกะ แล้วก็ไอชิบะไคเอ็นตัวนี้ผม ว่าค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะพลังโจมตีอยู่ที่665ครับแต่ skill สวยมากๆนะผมว่า แล้วก็ skill killer ครับโจมตีฮอนโลแรงขึ้น skill ติดตัวครับ เพิ่มพลังโจมตีของ skill ครับ 25% ถึงพลังโจมตีธรรมดาครับจะมากกว่าแต่มี skill link ที่เพิ่มพลังโจมตีธรรมดาเพิ่มพลังโจมตี skill ครับ 25% ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งเลยนะที่เล่นได้ทั้ง2สาย แต่ผมว่าเหมาะเอาไปใส่ให้กับ skill link ให้กับตัวอื่นซะมากกว่า ต่อไปครับเลนจิร่างนี้เก่งนะไม่ใช่ขี้เลยเลนจิร่างเนี้ย เพิ่ม พลังโจมตี skill อยู่ที่725ครับ skill killer คือโจมตีฮอนโลแล้วก็อารันคาแรงขึ้น แล้วก็ skill ติดตัวครับ ลดเวลา cooldown ของ skill ลง 12% กาชาของอิจิโกะผมว่าเนี่ยอิจิโกะเนี่ยน่าได้มากๆส่วนไอ้เจ้าไคเอ็นเนี่ย ก็อ่อนสุดนะในกาชานี้ส่วนไอเลนจีเนี่ยผมว่าไม่แน่เก่งกว่าอิจิโกะเลยด้วยซ้ำ <laughs> เลนจีร่าง tag team เนี่ย โอเคครับต่อไปกาชาสุดท้ายแล้วของ The Movie ที่1โอเคต่อไปก็คือ แกนเรียวครับก็ที่รีวิวไปแล้วสายโจมตีธรรมดาต่อไปครับสั้นๆตัวนี้เป็นตัวหนึ่งเลยนะที่ skill link ดีมากๆพลังโจมตี skill ครับอยู่ที่700 skill killer ครับโจมตียมทูตแรงขึ้นแต่ skill link ครับอันนี้ดีเลยคือเพิ่มพลังโจมตี skill ครับ 25% ถือว่าดีมากๆเลยนะ แล้วก็ต่อไปครับยูกิโอตัวนี้ผมบอกเลยกากกากโคตรๆไม่รู้จะกากอะไรขนาดนี้พลังโจมตี skill เขาอยู่ที่675 skill killer ครับโจมตียมทูตแรงขึ้น skill link ครับหรือ skill ติดตัวคือ ต้านทานสถานะ slow ครับ 65% คือเจ้าห่วยแตกอะไรอะไรขนาดนั้น skill link เนี่ย สรุปนะครับ กาชาของแกนเลียวเนี่ยแกนเลียวเนี่ยน่าได้มากๆเลยส่วนสั้นๆเนี่ยถ้าได้มาก็เอาไปใส่ skill link ให้กับตัวอื่นนะถือเป็นหนึ่งตัวเลยที่ skill link ค่อนข้างจะดีใช้ได้เลย โอเคครับสรุปนะครับว่ากาชานี้ดีไม่ดีควรเปิดไม่ควรเปิดผมว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าคุณอยากได้กาพวกตัวละครพิเศษที่เป็นตัวละครของ The Movie เอามาสะสมผมแนะนำให้เปิดนะแต่ถ้าคนอยากได้ตัวละครเก่งๆที่เอาไว้เล่นนะหรือผู้เล่นใหม่ที่ต้องการเอาหาตัวละครเก่งๆอ่ะผมแนะนำนะอย่าเพิ่งเปิดเลยครับเพราะตัวละครในกาชาเนี้ย มันก็ไม่ค่อยจะดีมากมายสักเท่าไหร่แค่มีตัวที่มันเป็น skill link ค่อนข้างดีแต่มันดีแค่ skill link ครับพลังโจมตีธรรมดาของมันหรือความเก่งกาจของมันไม่ได้เก่งมากมายเลยครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณไม่ได้แบบอยากได้มาสะสมของตัวละคร The Movie ก็อย่าเปิดเลยครับ เก็บเพชรเก็บออฟไว้ดีกว่า แต่ถ้าคุณอยากแบบว่าอยากได้มาเก็บสะสมไว้เป็นคอลเลกชันของ The Movie ที่ 1 ก็เปิดได้ครับ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรอะไรนะ โอเคครับ คลิปวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ ลิงก์โหลดเกมอยู่ใต้คลิปนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับ